คิดจะล้างแค้นก็ทุกข์แล้วครับ นะครับเพราะฉะนั้นนะก็ขอให้ทุกคนนะครับนึกถึงคำสอนของศาสดาของแต่ละศาสนา ทำจิตใจให้สงบใช้ชีวิตอย่างมีสติ เสพข้อมูลข่าวสารที่ดูแล้วสร้างสรรค์เป็นมงคลกับตัวเรา นะอย่าไปเสพข้อมูลที่มีวันๆมีแต่ hate speech ถ้อยคำหยาบคายใส่ร้ายชาวบ้านเขาอันนี้เราหลีกเลี่ยง ถ้าเราเสพทุกวันปุ๊บเนี่ยชีวิตเราก็จะมีแต่ความทุกข์ ผมเองได้ฟังพระ เทศน์ฟังพระพูดในโซเชียลเยอะแยะ นะครับอย่าไปเสพเยอะ นะครับเราไปดูรายการที่ด่ากันไปด่ากันมาคุณด่าผมผมด่าคนชีวิตมันมีแต่ความทุกข์ พอตื่นมาแล้วเอาไอ้คนนี้ก็ด่าคนนี้ไอ้คนนี้ก็ด่าคนนี้ด่ากันไปด่ากันมาเดี๋ยวก็ไปฟ้องร้องกันอ่าพอฟ้องร้องเสร็จอ่าไม่พอก็อ่าฟ้องแพ้ก็เป็นไง ดักยิงดักฆ่ากันบางคนก็นัดหมายไปที่บ้านแล้วก็ปิดประตูแล้วก็ยิงเขาตายจนเป็นข่าวเป็นคราวกันเพราะอะไรเพราะความแค้น นะครับนะก็อยากอยากดักยิงดักฆ่ากันสุดท้ายก็ตายไปเถียงกันไปเถียงกันมาไม่รู้ว่า นะตายกันเพราะทะเลาะวิวาทหรือเถียงกันไปเถียงกันมาก็ไม่รู้ว่าตายเพราะวางแผนมาฆ่ากันปิดประตูตีแมว นะยังเถียงกันไม่จบครับคดีดังๆฮะ นะครับนะผมก็ไม่ได้หมายถึงคดีไหนนะนะฮะก็แย่งกันเป็นใหญ่อยากจะลงเลือกตั้ง นะครับผมอยากจะลงนะครับ นะครับคุณพ่อจะให้ผมลงไหมคุณพ่อบอกไม่ได้เดี๋ยวคุณพ่อจะต้องให้ลูกน้องคุณพ่อลงอ้าวแล้วผมรับใช้คุณพ่อมาตั้งนานแล้ว คุณพ่อทำไมไม่ให้ผมลงล่ะ ก็จะให้เองลงได้ยังไงล่ะผลประโยชน์มันเยอะงบประมาณปีละพันกว่าล้าน อยู่ สามสี่ ปีเนี่ยสี่ปีก็ สี่พัน ล้านอ่ะ สามสี่ ปีอ่ะนายกอบจแล้วให้คุณลงแล้วคุณจะแบ่งให้ผมเท่าไหร่ล่ะอืมนะผมจะให้คุณพ่อเท่านั้นเท่านี้นะนะครับนะอันนี้เป็นเรื่องนิทานเล่าเรื่องให้ฟังว่า นะครับนะเราไม่ได้หมายถึงคดีไหนเป็นการให้ความรู้กับประชาชนว่า นะตำแหน่งนายกอบจในแต่ละจังหวัดเนี่ยตอนนี้มันแรงเหลือเกินอ่ะ สมัยก่อนเนี่ยเขาเป็นไงแข่งขันกัน นะครับแข่งขันกันเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับแข่งขันกันเลือกเลือกตั้งสสระดับชาติเดี๋ยวนี้ ลงมาระดับอบจแล้ว เพราะอะไรท่านทราบไหมผมได้คุยกับสสเขาบอกว่าสสไม่มีงบประมาณ เป็นสสเนี่ย ดูเท่ดูดีแต่ไม่มีงบประมาณ รับแต่เงินเดือนแสนกว่าบาทนะครับ แต่นายกอบจเนี่ยจังหวัดใหญ่ๆเนี่ยจังหวัดละพันกว่าล้าน พันล้านมั่งพันพันเจ็ดร้อยล้านมั่ง นะนะครับบางคนเขาบอกว่าถ้าเราคิดแบบ คิดไม่ดีนะคิดลบนะ นะเราหักหัวคิว สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นะ สิบเปอร์เซ็นต์ พันล้านเราก็ปีละร้อยล้านอ่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ปีละเท่าไหร่อ่ะสามร้อยล้านเราอยู่ สามสี่ ปีก็คูณไปเนี่ยสามร้อยล้านคูณสี่ครับเราเป็นเศรษฐีพันล้านแล้ว ดังนั้น เขาถึงลงทุนกันเนี่ยนะครับอย่างนะครับ อย่างคดีความต่างๆเนี่ยนะเห็นไหมการเลือกตั้งนายกอบจลงทุนร้อยล้าน ลงทุนสองร้อยล้านในการเลือกตั้งนายกอบจเพราะอะไรเพราะงบประมาณมันเท่าไหร่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้าน พอ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านเนี่ยลงทุนสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะหาเสียงด้วยคะแนนนิยมด้วยพรรคพวกด้วยแจกตังค์ด้วย นะลงทุนไปร้อยสองร้อยล้านเข้ามาปีเดียวก็คืนทุนแล้ว นะครับนี่คือว่าทำไมเขาถึงมีการ แย่งชิงกันอยากจะเป็นใหญ่ ต้องฆ่าต้องแกล้งก็ต้องทำร้ายกันอันนี้นะอันนี้เป็นการพูดแบบทั่วไปนะพี่น้องจะได้ทันนักการเมือง นะครับเงินเดือนไม่กี่ตังค์แล้วครับนายกอบจเนี่ยนะครับผมเคยคุยกับนายกอบจเนี่ยแหล่งข่าวเนี่ยเงินเดือนไม่กี่ตังค์ แต่ว่าอำนาจเยอะ จัดซื้อจัดจ้างใบอนุญาตเก็บนู่นเก็บนี่อะไรต่างมันเยอะแยะผสมภาษีอะไรต่างมันสามารถที่จะเป็นช่องทงช่องทางในการ หาประโยชน์ในทางไม่ชอบเยอะ แต่ก็กราบเรียนนะครับนายกอบจส่วนใหญ่เป็นคนดีนะแต่มันก็มีบ้าง ที่เป็นคนที่นอกลู่นอกทางเน้นเรื่องเงินเรื่องทองนะสังเกตมีนายกอบจคนไหนบ้างที่ไม่รวยมีไหมครับพี่น้อง ไม่มีนะครับนายกอบจทุกคนรวยหมด นะนายกอบจ ถ้าจนก็แสดงว่าอะไร ก็หมายถึงว่าก็เอาเงินเข้านอมินีไงเข้าญาติพี่น้องบ้างอะไรบ้างอะไรต่างๆนะครับพอเข้าไปเป็นปุ๊บมันก็จัดซื้อจัดจ้างผู้รับเหมาสร้างถนนหนทางซื้อคุรุภัณฑ์นะครับนะหนึ่งเงินใต้โต๊ะนะนะครับสองอะไร เอาพรรคพวกตัวเองมาทำธุรกรรมมารับจ้างมาขายสินค้ากับอบจก็ได้ประโยชน์อันนี้สำหรับคนที่คิดไม่ดีแต่คนที่คิดดีๆเขาก็ทำเพื่อชาติบ้านเมืองแต่ เราก็ต้องไปค้นหาว่าเราจะเลือกคนแบบไหนเข้ามาแต่ถ้าเกิดรุ่นปู่รุ่นพ่อรุ่นลูกมารุ่นลูกรุ่นหลานเขยสะใภ้ นะครับถ้ามันผูกขาดอยู่คนเดียวเนี่ยแสดงว่าอะไรมันกินลวก พอใครจะมาเป็นก็ปุ๊บก็ไม่ไงก็โดนลูกปืนไป นะครับโดนลูกปงลูกปืนกันไปนะครับนะครับอันนี้ผมไม่ได้หมายถึงเคสใดแต่ว่าเป็นการให้ข้อคิดว่าการจะเลือกตั้งส่วนตัวแล้วเนี่ย ไอ้พวกบ้านใหญ่เนี่ยเราไม่ควรจะเลือกแล้วพอแล้วมันกินมาจนอ้วนจนรวยจะไม่ทำไงแล้วไปไหนมาไหนไม่นั่งรถแล้วเครื่องบินส่วนตัว นะบ้านไม่อยู่แล้วอยู่คฤหาสน์ นะเออนะครับเมียสามคนห้าคนเต็มไปหมดอ่ะ นะครับนะแล้วพอมันมีเงินปุ๊บมันก็ไปไงไปซื้อตำแหน่ง ส่งลูกส่งหลานไปเป็นรัฐมนตรีมั่ง นะพ่อเป็นนายกอบจ นะลูกไปเป็นรัฐมนตรีเพราะอะไรเงินมันเยอะ นะบางพรรคบางคนนะนะครับจะเป็นรัฐมนตรีมันต้องประมูลกัน จะต้องมีนายทุนมีต้องสปอนเซอร์กระทรวงไหนงบประมาณเยอะเอาประมูลกันไป อ่ากระทรวงนี้ปีละห้าแสนล้าน อ่าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เท่าไหร่อ่าห้าหมื่นอ่าคุณจะมีทั้งห้าพันไหมล่ะมาเป็น นะครับเพราะการเป็นรัฐมนตรีที่มันมีงบประมาณเยอะๆเนี่ย นะมันก็มีข่าวลือทำนองว่ามันก็ต้องจ่ายตังค์อ่ะอยู่ดีๆจะมาเป็นได้ยังไงล่ะเพราะงบประมาณห้าแสนล้านสิบเปอร์เซ็นต์ก็เท่าไหร่ล่ะ ห้าหมื่น แล้วถ้าสามสิบนะโอ้โหนะครับและการทุจริตคอร์รัปชันในประเทศไทยมันไม่มีลดเลย มันมีแต่เพิ่ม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 คดีทุจริตคอร์รัปชันนี่เยอะเต็มปดเต็มศาลครับ ท่านไปดูศาลอาญาคดีทุจริตคดีเต็ม นะครับเยอะแยะไปหมดอะวันๆเนี่ย นะครับผมได้มีโอกาสได้คุยกับคนในกระบวนการยุติธรรมเขาบอกพี่เดครับคดีทุจริตนับวันเพิ่ม โดยเฉพาะทุจริตที่มาจากไอ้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 การปกครองส่วนท้องถิ่นพวกอบต พวกอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรอ่าเทศบาล แล้วก็พวกอะไร อะไรวะนายกอบจเนี่ยมันเยอะนับวันเยอะเพราะงบประมาณมันเยอะ เป็นสสเนี่ยจะไปคดไปโกงอะไรนะจะไปตบทรัพย์ตบอะไรก็ได้ติดคุกไม่มีอำนาจสสทุกทุกวันเนี่ยมีแต่ความเท่ นะครับนะความเท่ไม่ไม่ มันไม่ค่อยมีอำนาจมันเป็นสมัยโบราณ นะครับนะถ้าถามว่าเป็นสสก็เป็นนายกอบจเขาเป็นนายกอบจเพราะอะไรเป็นแล้วรวย มีอำนาจวาสนาในจังหวัดใหญ่โต นะครับนะทุกคนก็พอเป็นเสร็จก็ต้องเรียกว่าเสีย เรียกว่าท่านเรียกอะไรต่างๆนะครับอำนาจวาสนาผู้ว่าก็เกรงใจในอำเภอผู้การจังหวัดเกรงใจหมดหน่วยงานราชการเพราะงบประมาณเยอะ นะจะเอางบประมาณไปทำอะไรก็ได้นะครับก็เขียนงบประมาณมาสินะครับจะจัดซื้อจัดจ้างอะไรต่างความจำเป็นหรือไม่ นะครับอ่านะครับมันก็มาจากอะไรมามาจากอ่าอำนาจของตัวเองตัวเองสามารถที่จะเอาเงินเอาทองของอ่าพี่น้องประชาชนในจังหวัดเนี่ยไปทำอะไรก็ได้ไปซื้อเสื้อก็ได้ พาชาวบ้านเที่ยวก็ได้ อบรมสัมมนาก็ได้นะครับหรือไม่ก็อะไร นะครับก็ไปซื้อปลาอะไรต่างๆมั่งทำป้ายโฆษณามั่งซื้อเสาไฟกินรีต้นละหกหมื่นต้นละแสนก็ได้ได้หมดเพราะฉะนั้นในช่วงนี้มีการเลือกตั้งนายกอบจแล้วก็ในวันที่ยี่สิบสามธันวาคมเนี่ยเขาก็จะรับสมัครกันเยอะ เพราะฉะนั้นเวลาจะเลือกอะไรเนี่ยอย่าไปเลือกไอ้พวก นะเป็นมานานแล้ว นะครับพวกเป็นนานๆพวกบ้านใหญ่อะไรเนี่ยเปลี่ยนบ้างเอาเอาบ้านใหม่บ้าง นะครับนะแล้วก็ไอ้พวกที่ยิงกันฆ่ากันเนี่ยเราอย่าไปเลือกเลย นะต่างคนไปไหนมาไหนก็ต้องมีนักเลง นะครับนักเลงก็มีสองอย่างนักเลงหัวไม้นักเลงอันธพาลนักเลงอาชีพมือปืนประกบ นะครับบางคนเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วครับ จ้างตำรวจครับ จ้างตำรวจนะครับตำรวจในเครื่องแบบเนี่ยครับรับราชการเนี่ย นะครับนอกจากรับราชการด้วยก็รับจ้างเป็นนะรปภให้กับพวกบรรดาสจ นะครับเราเห็นไหมเนี่ยมีข่าวมีข่าวเนี่ยผมไม่ได้บอกจังหวัดไหนนะก็ปรากฏข้อที่จริงก็ปรากฏว่ามีตำรวจครับ เป็นรปภเป็นลูกน้องให้กับสจนายกอบจไปไหนมาไหนมีตำรวจคุ้มกัน นะครับแทนที่จะเอาตำรวจเหล่านี้ไปจับคนร้ายเนี่ยพวกมิจฉาชีพเนี่ย หลอกลวงประชาชนเยอะแยะไปจับไม่ได้อะเพราะอะไรกำลังไม่พอเพราะกำลังก็อะไรนะมีคนมีนักการเมืองขอเอาตำรวจไปติดตามนักการเมืองก็ไม่ต้องทำงานแล้ว อ่าตำรวจไปติดตามนักการเมืองท้องถิ่นไปไหนมาไหนก็มีตำรวจสามคนห้าคนคอยติดตามคอยคุ้มกัน นะผมไม่ได้บอกคดีไหนนะนี่ผมเล่าให้ฟังผมดูข่าว นะครับนะก็ไปพาดพิงเขาเดี๋ยวเขาก็จะฟ้องร้องก็คือหมายถึงว่าตำรวจก็เอาเวลาราชการก็ไปเป็นมือปืนให้กับอะไร ให้กับบรรดาสจ นะครับนี่แหละครับนะแทนที่จะเอาไปสืบสวนจับกุมเนี่ยแต่ละโรงพักเนี่ย นะผมเคยคุยกับผู้กำกับหลายโรงพักนะ โดยเฉพาะในต่างจังหวัดเขาบอกพี่เดครับหมายจับค้างเก่าเนี่ยเยอะแยะ นะครับเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยทั่วราชอาณาจักร วันๆอาชญากรรมเยอะแยะมากมายแต่เราแต่เราทำไมอะนะครับเราไม่มีตำรวจไปจับกุมเพราะตำรวจเลยโดนขอตัวไปช่วยราชการไปนู่นไปติดตามนักการเมืองติดตามประธานกรรมาธิการติดตาม สภาประธานสภาอะไรต่าง ท่านทราบไหมครับอันนี้คือความจริงที่มีใครกล้าพูดผบตรเขาไม่กล้าพูดหรอกพูดไปเดี๋ยวเขาก็เดือดร้อนเพราะอะไรเพราะคนจะแต่งตั้งผบตรก็คือนายกรัฐมนตรีและคณะกรรมการกตร น้ำก็ท่วมปากตำรวจก็ลำบาก ตำรวจเนี่ยเป็นหน่วยงานเดียวที่งบประมาณอะไรก็ไม่มีนะแต่ทำงานได้ นะครับเป็นหน่วยงานที่ไม่มีงบประมาณแต่ทำงานได้เพราะอะไรครับเพราะว่าการสืบสวนสอบสวนเนี่ยคดีฆ่าคดีอะไรอ่ะอย่างน้อยๆต้องห้าหกแสน เงินที่ใช้ในการสืบสวนนะผมคุยกับตำรวจนะเพราะฉะนั้นเงินพวกนี้ก็ต้องมาจากอะไร นะนะก็อาจจะต้องมาจากอะไร คนบริจาค และคนจะบริจาคเงินให้ตำรวจเนี่ยเนี่ยนะกตลโรงพักต่างๆต้องเป็นคนประเภทไหน นะครับนะก็ต้องคนที่มีทำธุรกิจและมันเสี่ยงในการที่ตำรวจจะเข้าไปเยี่ยมไปตรวจค้นก็เช่นอะไร ผับสถานบริการ นะครับพวกนายทุนเงินกู้พวกรับจำนำทะเบียนรถพวกปล่อยเงินกู้พวก เกี่ยวกับเรื่องคนต่างด้าว คนเข้าเมือง เกี่ยวกับอะไรแปลกๆอะพนงพนันอะไรพวกนี้นะ เขาก็อาจจะส่งคนมาเป็นกตลโรงพักนะเพราะตำรวจก็จำเป็นต้องได้รับงบประมาณพวกนี้มาใช้ในการสืบสวนสอบสวนเพราะตำรวจไม่มีเงินงบประมาณไม่มีรัฐบาลก็ไม่ได้ให้ความสนใจอะไรก็คิดว่าตำรวจเนี่ยไม่มีเงินก็สามารถสืบสวนจับกุมได้ มันก็เลยทำให้ตำรวจบางประเภทก็ต้องไปยุ่งกับพวกสีเทาบ้างอะไรบ้างเพราะจำเป็นต้องเอาเงินเหล่านั้นมาใช้ในการสืบสวนสอบสวนอันนี้เท่าที่ผมเคยฟังพี่น้องตำรวจบางคนเขาเล่าให้ฟังนะแต่ก็ไม่ได้ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงหรือเท็จนะ มันก็กลายเป็นอย่างเงี้ยไปดูกตลโรงพักแต่ละคนเนี่ย นะตัวแทนของคนนั้นคนนี้อะไรต่างๆนะใครที่มีความเสี่ยงจะติดคุกเนี่ยอย่างเปิดผับอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็เกินเวลาบ้างอะไรต่ออะไรต่างมันก็จำเป็นเนี่ยเนี่ยพวกนี้ก็กลายเป็นกตลโรงพัก นะพอมาเป็นพวกเดียวกับตำรวจแล้วเวลาทำผิดทำอะไรต่างๆเนี่ย พี่น้องประชาชนคิดว่า พี่น้องตำรวจเนี่ยจะกล้าไปจับกุมไปอะไรเขาหรือเปล่าอันนี้ก็ก็ก็นะ นะก็เล่าให้ท่านฟัง นะท่านจะได้รู้ทันไง นะครับนะนี่ครับนะ เอาละครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับพี่เดย์ด้วยก็ให้ความรู้แล้วก็ ให้ข้อคิดจะได้รู้ทันตำรวจ ต่อไปก็รู้ทันสื่อทุกวันนี้สื่อสารมวลชนก็นำเสนอข่าวเนี่ย ส่วนใหญ่ก็แต่ละช่องก็นำเสนอคล้ายๆกัน นะครับข่าวที่นิยมมากที่สุดก็คือคนทะเลาะกัน นะครับแล้วก็ข่าวดราม่า